นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับ เลือดหมู ไม่แพงนะครับ ร้านนี้พิเศษ60 บาทนี่พร้อมข้าวเปล่าด้วยนะครับ อร่อยไม่คาว ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อร่อยด้วย สะอาดด้วย แล้วคือที่แน่ๆคือเครื่องในเนี่ยไม่คาวเลยนะครับ ถ้ามา ช้านะครับ ช่วงบ่ายนี้ก็คือหมดแล้วบ่ายโมงนี่คือหมดแล้วนะครับ
เอาข้าวเยอะข้าวน้อย ข้าวน้อย
ใครผ่านไปผ่านมาแถวคลองถมเนี่ยแวะมาทานกันได้เลยนะครับ จะมีโต๊ะนั่งอยู่4โต๊ะนะครับ ด้านข้างจะเป็นร้านขายข้าวแกงนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งรอกัน
20% ของพื้นที่ไงแต่ที่อื่นมันไม่ตกตกที่นี่ไง
ดูสิ
ก็เนี่ยมันเป็นที่ สำโรงมันมาตั้งแต่แรกเลยสำโรงแถวนู้นแหละ
ร้านนี้ก็จะใส่ดอกไม้จีนให้ด้วยนะครับ ในเกาเหลาเนี่ยใส่ดอกไม้จีนใส่เห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยหมูกรอบนะแล้วก็เครื่องใน ซิจีอร่อยมาก ฝนตกได้ยังไงก็ไม่รู้เนอะวันนี้เนาะ
อ๋อมันเป็น
ตรงสะพานควายตกแรงมากเลยนะ
บางใหญ่ก็แรง
ใช่ใช่
เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะ
จริงๆทุกวันนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้กับธรรมชาติเลยนะ
แล้วมันก็เป็นอะไรที่แปลกๆแล้วไงมันเกิดอะไรที่แปลก
ใช่ใช่ครับ หลายๆอย่างแบบมันอะไรที่ไม่ควรจะเกิดก็เกิดอะเนาะ แต่ที่แน่ๆร้านนี้อร่อย
ๆขอบคุณค่ะ เกิดมันมาก็ไม่ไหวเหมือนกัน เกิดมันมาก็หนีเหมือนกันแหละ
<laughs>
น้องก็บอก ได้ไงเกิดธรรมชาติแปลกๆแล้วก็บอกแต่ที่แน่ๆร้านนี้อร่อยบอกเกิดมันมากูก็ไม่อยู่
ใช่แต่จะเกิดอะไรก็ช่างแต่ที่แน่ๆร้านนี้อร่อย
วันนั้นลูกค้าบอกเออแล้วรู้เรื่องไหมบอกไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs> เอาเหรอฮะแล้ววันนั้นอยู่ยังไงอะ
เก็บแล้ว
เก็บแล้วอ๋ออยู่ในบ้านเหรอครับ
เปล่าข้างนอกนี่ก็ไม่รู้เรื่อง
เอ้า ทำไมอะ
เพราะมันเป็นแผ่นดินไหวทุกวันไง
โอ้ คือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหรอวันนั้น
ไม่รู้เรื่องเลยไอ้นี่มันอยู่ในบ้าน
เอ้า
อยู่ในบ้านก็ไม่รู้สึก
จริงดิ
ไอ้เราอยู่ข้างนอก
เขาวิ่ง
ไม่รู้เรื่อง
เขาวิ่งกันให้ควักเลยนะ
ใช่ฉันก็เห็นคนอื่นวิ่งไงก็เลยเรียกไอ้นี่ออกมาวิ่งไป
ใช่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  ใช่ครับ
ที่ของไอ้หนุ่มไอ้กีเรีย
คือเชื่อไหมด้านบนอ่ะคือแบบอย่างนี้เลยนะแบบโยกแบบ
ก็หลานอยู่ชั้น22อ่ะ
อ่าฮะ
มันบอกวิ่งลงมาโคตรเหนื่อยเลยบอกดีนะที่มึงอยู่ชั้น 22วิ่งลงมา
เหมือนเหมือนคนมาเขย่าตึกอะแบบนั้นเลยนะ
มึงไม่ใช่วิ่งขึ้นไปนะถ้าวิ่งขึ้นไปมึงจะเหนื่อยกว่านี้
<laughs> ใช่ใช่
ทางนี้เหรอ อ๋อ นั่งไหน นั่งไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บชามให้ คนบอกเรา บ้านหมุนแผ่นดินไหวเราก็ไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วก็ ไม่
แล้วแล้ว
บอกยังไม่เชื่อไง
ใช่ใช่แล้วหลายๆคนตอนนี้ก็ยังแบบมีอาการแพนิคอยู่นะแบบ
เป็นเขาบอกจะเป็นเดือนเลย
ใช่ใช่บางคนแบบเป็นเอาหนักเลยนะ ยิ่งพวกคนที่เขาอะมีโรคประจำตัวนะยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลย
ก็เนี่ยเป็นหายหายอยู่เนี่ย
ใช่ไหม ไงก็ต้องระวังดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เพื่อนมันก็กลัวนะไปหาหมอบอกกูรู้งี้กูไม่ไปหาหมอเสียตังค์ดีกว่า ก็บอกช่วยมึงไม่ได้ว่ะมึงคืออะไรอะไรก็หาหมออะไรก็ไปหาหมอ
<laughs> ใช่ใช่ แต่ยังไงก็ออกไปหาหมอไว้ก่อนนะดีแล้วอย่างน้อยๆเขาก็จะรู้กับเราแหละ
อย่างนี้ของใครของน้องนี่ น้องนั่งใน ทางนี้จะไม่สาดทางนี้จะหยด
ได้ได้ครับได้ ของเรากำลังจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งรอ นี่ของเราโต๊ะนี้นะครับ นี่มาแล้ว เป็นไง น่ากินไหม สุดๆ เนี่ยทุกเนี่ยพิเศษนะคะเนี่ยพิเศษข้าวเปล่าด้วยทั้งหมดที่60 บาท เดี๋ยวเรามาทำเครื่องปรุงกัน นี่นะฮะเครื่องปรุงโอเค พริกไทย นี่จะเป็นน้ำซอสนะครับน้ำซอส
ไม่ทีแรกชุดมันยาวกว่านี้ ไอ้ญาติเอา ต้องจ่ายแน่ ไม่ได้ชอบยา
นี่ครับทุกคนน่ากินไหม นี่นะฮะ มีหมูกรอบมีเครื่องใน มีทันชีมีเห็ดหูหนูนะ มีเลือดด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมากินกันได้เลยนะครับอยู่ช่วงตลาด คลองถมนะครับ
ใครล้างมะเขือพวงวะเนี่ยขอลายเซ็นหน่อย